อุ้ยเกมน่าจะไอ้นี่อยู่ แม่งขึ้น
แคสอะพี่
not responding <laughs> โอเคมาแล้วมาแล้ว
เออผม
ตัววิลสันนี่คือไม่มีอะไรเลยวะ
น่าจะไม่มีอะไรเลยนะพี่
อ๋อ โอ้ อีกบหัวดอมาจากไหนวะ กำลัง นั่งดู <laughs> Twitch อยู่ไอ้นี่เนี่ย ใช่ปะ อ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยก้อนทองเห็นพี่เห็นก้อนนี้ไหม เนี่ยก้อนแบบเนี้ยคือก้อนทองตีแล้วมันจะมีทองทอง
อ๋อโอเคโอเค
ดูต้นไม้ไม่ค่อยโตเลยวะดูแห้งแล้งแห้งแล้ง
อืมฮึ เราจะรู้ยังไงว่าต้นไม้ ต้นไหนดีต้นไหนไม่ดี ดูแม่งก็เหมือนเหมือนกันหมด
ไม่พี่ดูต้นมันใหญ่ต้นมันเล็กไง
อ๋อ
พี่ตัวเหี้ยนกเหี้ยอะไรน่ะ
ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยนะ
ข้างล่างอ่ะ เออ
แต่พี่ก็ถามอยู่ตัวเหี้ยอะไรนะ
น่ากลัวว่ะไม่วิ่งดูไม่วิ่งใกล้มันละ
ตอนเนี้ยติดอย่างเดียวคือทำความเข้าใจกับเกมแม่งอยู่ แล้วพรุ่งนี้เราตีเอาเนื้อได้ใช่ไหม
ได้พี่ถ้าเราแก่งพอ
อืม โอ้ย
นี่ไปบ้านหมูเจอบ้านหมูแล้ว
โอ้ไซนัสเวแล้ว เฮ้ยแมงมุม ยิงมันหน่อยยิงมันโชว์ยิงมันโชว์ ตามกูมาหาพ่อมึงเหรอ เออมันไล่โชว์อย่างเดียวเลย โอ้ยมันตีพี่เลย โอ้ยมันไม่กลัวไฟเหรอวะ
พี่เฟรมเรื่องผมน้อยพี่เฟรมตีให้หน่อย
หนีหนี หนีไปก่อนไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วมันกลางคืนแล้วไงประเด็นอะ
นี่ตั้งนี่เลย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 ล่มแล้ว
เออตั้งนี้ก็ได้ตั้งนี้เลย โอเคโอเคโอเคได้ได้
เกมที่นี่มันอันตรายจังวะ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนลูก ไม่ไหวก็อย่าฝืน
พี่เอาหาอาหารก่อนได้ไหมน้องๆเดี๋ยวเพิ่งเจอตัวอะไรเลย
ตกปลาก่อนก็ได้ตกปลาได้ปะ
ตกปลาพี่ลองตกปลาผมตกปลาไม่เป็นอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยว เออมาดิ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  เอออะไรอะไร โอ้ยตีไม่โดน โอ้โห เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง โอ้ยพึ่งไอ้เหี้ยกลับมาก่อนไอ้เหี้ย
ที่ไปเกมที่นี่มันรันทดจังเลยวะหยุดตามกูสักทีได้ไหมขอร้องละ
โอ้มีเห็ดอยู่มีเห็ดเขียวอยู่โอเค
มันหยุดตามแล้วใช่ไหม ไม่
โอ้ย
หยุด
ไม่หยุดมึงพาใครมาเนี่ยไอ้
ไอ้เหี้ย อดอาหารตาย
ตายอ่ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไฟดับอี เออ
โอเค
โอ้โหโอ้โหมึงมาตีตอนไม่มีไฟไอ้ กูก็เพิ่งไอ้นี่เห็น ตายห่าแน่กูนั่นไง
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอ้สปูกี้กูดไม่พี่ต้องดูว่าตัวพี่มันไอ้นี่ยังไงอะ เออผมเกิดใหม่ผิดเวลาสัสๆเลย
ตายอีกแล้วใช่ไหม
ตายอีกแล้วเกิดใหม่ผิดเวลา
แล้วมันเกิดยังไงวะ
พี่ไปที่ตรงนั้นแล้วพี่กดเกิดอะ
อ๋อไปที่บ้านที่จุดเกิดก่อนเลยใช่ปะ
เออใช่
อ๋อ เดี๋ยว
ตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ
อ้าว้
ย โอ้ย
โอ้แล้วตายต่อหน้าเลยอะไรวะ
เหนื่อย เหนื่อยจุยจริงๆ พลาดแล้วซื้อเกมเหี้ยนี่มาเนี่ยพลาดแล้ว
เนี่ยอยากเล่น Survivor
ไอ้เหี้ยแล้ว Survivor แบบ Survivor
Survivor ไหมล่ะ
เดี๋ยวผมตะโกนยากกว่าซัมบอยอีก
พุกก่อน เออ เอ้ยมาจากไหนสัตว์
อ้อย ตายกูตายแน่
โอ้ย มาอีกแล้ว
ตายอีกแล้ว เลือดกูไม่เหลืออีกแล้วไอ้เหี้ยเอ
มาจากไหน้วะ
ย เลิกเล่นและนอนง่วงพอ
มาจากไหนวะเย้ย
พอดีผมเป็น loser ผมพอแล้วผมเหนื่อย
ของกินเราก็ไม่มีแล้วนี่หว่าโอ้โหแล้วภาพหลอนสุดยอดมาก
คือตอนแรกอะผมกำลังสร้างไอ้ prototype นั้นให้พี่อยู่แต่ว่าไม่ทันไง
ตายก่อนใช่ไหม
เออแมงมุมมันมาเรื่อยๆเลยก็คือนั่งคราฟของอยู่ก่อนหน้าเนี้ยเลือดกูเหลือเท่าไหร่นี่เลือดกูเหลือเท่าติ่งมดแล้ว ว้ายฝนตกฝนตก
ฝนตกฝนตก
เรายังไม่ได้ไปไหนกันสักทีเราก็จะกลายเป็นศพอย่างนี้
มาได้พี่เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ล่อตีมเนี่ย โอ้ยประเด็นคือมันมากันเนี่ยมากันสองตัวเลยเนี่ย
มาอีกแล้วเออไม่มีเลือดแล้วนะเลือดผมเหลือ 33% นะ
อ่ะ อืมได้อยู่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  ช่วยพี่ตีกันช่วยพี่ตีกันพี่จะตาย เออ
ไอ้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  ไอ้ตียังไงมันตียังไงเกมเนี้ยตียังไง ตายอีกแล้วโอ้ยตายห่าแล้ว พี่เฟรมเรารี
ขนาดมันช่วยตีนะ
ผมรู้สึกว่าผมเป็น loser ว่ะผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยสักวันหนึ่งนะ7 วัน
เลือด
นี่เพิ่งเข้าวันที่7เอง
เลือดผมนี่ไม่ได้ขึ้นเลย ยังไม่ทันได้ทำอะไรสักอย่างคือของก็โอ้โหขาดแค่ตัดไม้อย่างเดียว
เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยอ้าว โอ้เปลี่ยนที่เกิดเหรอ
ไม่เปลี่ยนนี่ก็ เกิดที่เดิมได้ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
อืมผมก็มาเกิดที่เดิม
เอ้า
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมาทำไมบ่อยขนาดนี้
แมงมุมมานะ
เออไม่ได้ตัดไม้แล้วเนี่ยจะตัดไม้แค่ตัดไม้ขาดแค่ตัดไม้ตอนนี้คือศพเกลื่อนบ้านแล้วอะ เย้
โอ้เพิ่งสังเกตเลือดไม่เห็นหัวใจ
ในที่สุดเราก็มีเต็นท์ใช้กันแล้วทุกคน
ตายอย่างบ่อยเฮ้ยหมูหมูหมูเฮ้ยเฮ้ยมึงพาหมูมาตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้พามามันวิ่งมาเอง
อ๋อแสดงว่ามันมาเองแล้วมันมาวันที่8แล้ว โอ้ยเดี๋ยว
ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธ
เข้ามาไง
ไม่มีอาวุธหายแล้ว กระสุนหมด
กูจะรอดแล้วแท้ๆอย่าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าเลย
กว่ากูจะได้มามึงรู้ไหมมันลำบากขนาดไหน
กูเพิ่งขับแต่เสร็จแล้วอย่า แล้วเลือดมันกระติ่งนึงเนี่ยกูตายแน่นอนเด้อ โอ้ดูมันไล่ดูมันไล่โอ้ย เข้าเต็นท์เลยได้ไหมเนี่ยขอเข้าเต็นท์เลยได้ไหม
ไหนไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
โอ้ยอย่ามาไล่ไปไล่กัน ยิงมันเลยยิงมันเลยโถยิงมันเลย
อ้าไอ้เหี้ย เออ อาบิเกลอยากได้อาบิเกลมากเลยแค่อาบิเกลเท่านั้น
พี่หาฟออาบิเกลฟาวเดอร์ไม่เจอเลย
มันนอนไม่ได้อ่ะ
มันยังไม่ดึกไงมันยังไม่ดึก
เฟรมตีให้หน่อยพี่เฟรมตีให้หน่อยไม่มีเลือดแล้ว
พี่ก็ไม่มีเลือด มานี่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  มานี่ หนีไปไหน เออ ไปรอมืดแล้วเข้าเต็นท์เถอะ ให้ผู้ชมจอยไหมฮะอยากหาที่สิง ตอนนี้มันคือเราเพิ่งกันเล่นกันครั้งแรกอ่ะเรายังไม่รู้เลยมันเราจะต้องทำอะไรยังไงต่อไปอ่ะ ก็เลยยังไม่อยากให้ใครมาจอยมา ปวดหัวด้วยกัน <laughs> ไม่อยากพาใครมาปวดหัวด้วยกัน <laughs> ขนาดเล่นเองยังปวดหัวเลย
พี่เขาจะมาเล่นด้วย เขาจะมาเล่นด้วยเหรอพี่เฟรม
เขาบอกว่าไอ้นี่ไงแบบเปิดให้ผู้ชมจอยไหมครับอยากหาที่สิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตอนนี้ยังแบบเรายังไม่พร้อมไง
อ๋อ เรายังเล่นอะไรกันไม่เป็นเลยตอนนี้
เรายังเล่นอะไรกันไม่เป็นเลยอะครับ
แต่ถือว่าเราสำเร็จเป็นหนึ่งอย่างเรา
แต่
ครับเต็นท์ได้
อย่างน้อยอะเราเล่นเนี่ยเราเจิมครั้งแรกเนี่ยอย่างน้อยเราก็ รอดมาได้ตั้ง10 วันเลยนะ
พี่รอดเลยผมไม่รอดเลย
เอาล่ะ
เอออุ้ยแต่ต้องครั้งแรกที่เล่นกับพี่เจนู่นน่ะโอ้
โอ้อันนั้นวันเข้าวัน2วัน3ตายเลย
เข้าวันที่สี่ ถือว่า แค่ลองนะนี่แค่ลอง
อืม เอื้อตายหิวตาย
แบบนี้ทรัพยากรเยอะดีแต่ว่าขาดอาหาร
โอ้ย พอก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว